ซึ่งเทศบาลเมืองเมืองพล ร่วมกับสภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองเมืองพล และชมรมคนรักศิลปะเมืองพล ได้จัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก เยาวชน และผู้เข้าชมได้มีส่วนร่วมในงานศิลปะ
ในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็จะมี ศิลปะจากหลากหลายสาขานะครับไม่ว่าจะเป็น ร้องเล่นเต้นรำนะครับวาดวาดภาพนะครับงานงานประติมากรรมงานปั้นนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับมารวมกันในงานนี้นะครับในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเมื่อผลงานที่ปรากฏขึ้นเนี่ย อำเภอพลของเราเมืองพลของเราครับก็จะกลายเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นศูนย์รวมนะครับ เกี่ยวกับศิลปะนะครับ
นอกจากภาพวาดศิลปะที่ได้นำมาแสดงในรูปแบบนิทรรศการ เพื่อให้ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชม ภายในงานยังได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินพระไม้ไร่กวี หรือประยูรลาแสง ผู้แต่งเพลงชาวนาอาลัย ซึ่งเป็นชาวอำเภอพล ที่ได้มาอ่านบทกวี และร่วมขับร้องบทเพลง พร้อมเยี่ยมชมให้กำลังใจลูกๆหลานๆในการแสดงศิลปะในครั้งนี้ด้วย
ครับยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่เห็น ชาวเมืองพลร่วมกันจัดงานศิลปะ แบบหลายมิตินะครับ ก็ชื่นชมผู้จัด แล้วก็เห็น เด็กๆนะครับให้ความสนใจ ก็ชื่นชมครับในในฐานะที่เราเป็นคนเมืองพล ก็มีความประทับใจอยากให้กิจกรรมอย่างนี้ดีๆอย่างนี้นะครับได้ ขยายผลออกไปหรือจัดทุกปีนะครับ
สิ่งที่ทางสภาองค์กรชุมชนเนี่ยครับเราเราเราต้องการจะสื่อสารเพื่อให้คน น้องๆเยาวชนนะครับได้เห็นคุณค่าของศิลปะนะครับได้มีแรงบันดาลใจนะครับได้ได้เห็นได้เห็นความหมายของศิลปะเพราะจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ตัวมันมันมีคุณค่าในตัวของมันเองแล้วมันเนี่ยสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้บริบทที่มันอยู่รอบๆได้ไอ้ไอ้สิ่งนี้นะ เราอยากให้คนในท้องถิ่นนะครับได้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 รับทราบได้ได้ได้เห็นความสำคัญของมันและได้เห็นประโยชน์ซึ่งจริงๆมันสามารถทำเป็นอาชีพสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยว ทำเป็นธุรกิจได้นะครับ
แม้ว่าการจัดงานรวมพลคนสานศิลป์ในครั้งนี้ จะเป็นการจัดงานครั้งแรก แต่ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากน้องๆเยาวชน และประชาชนชาวอำเภอพล ซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้น้องๆเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้ว การจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการเปิดพื้นที่ และสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อนำไปต่อยอดความคิด และสร้างสรรค์ผลงานนำไปสู่การสร้างมูลค่า สร้างงาน สร้างอาชีพต่อไปในอนาคต ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน